ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับก็อันนี้คือจะเป็นงานนะก็จะมีแบบว่าจัดต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับอยู่ที่บริเวณกลางห้างเลยนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะแล้วก็มีงานขายสินค้าเป็นแคมปิ้งนะฮะอยู่ด้านข้างด้วยเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศด้านในต้นนี้ดีกว่าเขาจะมีแบบว่าข้างในให้เรามาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับเราลองมาดูซิว่าแบบเป็นอย่างไรบ้างนะนี่เลยเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ก็จะมีแบบว่าเป็นต้นมงต้นไม้แล้วก็สวยๆงามๆนี่ในในอุโมงค์เห็นไหม สวยงามมาก นี่เลยนะครับก็คือมาถ่ายรูปตรงบริเวณอุโมงค์ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็เดินดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามอันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> อันนี้ก็จะบอกว่าเสียงเพลงก็อาจจะดังไปนิดนึงเนาะก็เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับเดี๋ยวลองเดินดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเขาจะมีแบบขายของอยู่ฟิล์มเป็น feel ตลาดแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยเนาะน่ารักน่ารักเนี่ยมีต้นไม้มีของกิน อืมมีว่าของขายไม้ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะครับนี่มีกระเป๋านี่เป็นแบบงานแคมปิ้งไงก็จะมีหมวก หมวกแคมปิ้งนี่นะฮะ นี่หลายอย่างเลย วิผ้าป้องกันนะผ้าบัฟป้องกัน ยู วี นะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีหมวกมีอะไรเงี้ยนะ เยอะแยะเลย มาฝั่งด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งอย่างหนึ่งก็คือกระติกน้ำนะครับกระป๋องน้ำใส่ของใส่น้ำใส่อะไรไปกินเนาะเวลาเราไปแคมปิ้งนั่นเองเนาะ เนี่ยน่ารักจังเลย เขาทำเป็นแบบว่าคริสต์มาสเนาะรวมกับคริสต์มาสไปเลยแบบน่ารักมากเนี่ย เฮ้ยไฟ ไฟตรงนี้น่ารักจังเลย นะ แคมปิ้งด้านนี้ก็เป็นกาแฟอ๋อเป็นร้านน้ำนะครับ นี่ไงนี่บอกว่ากาแฟ อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อะไรอย่างงี้นะครับ นี่ ดูดูต้นไม้ สวยงาม เดี๋ยวลองเดินดู มีกาแฟถ้าใครแบบชอบกาแฟก็มาได้ โซนฝั่งด้านนี้ก็นี่มีเค้ก น้ำบงน้ำบ๊วยนี่มีแบบอู้ น้ำแบบลำไย เดี๋ยวพามาดูฝั่งด้านนี้ดีกว่า มีของขายเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เฮ้ยนี่ไง เป็นแบบว่ากาแฟเนาะ อันนี้เป็นนาฬิกานาฬิกาน่ารักมากเลยอ่ะเห็นนะ น้องแบบน่าจะเป็นโคมไฟได้ด้วยปะไม่แน่ น่ารักมากเลยแต่ละอัน นี่ด้านใน เป๊ะมาก อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินนี่นี่เดี๋ยวร้านเมื่อสักครู่ที่เราผ่านมาเนี่ยเขามีกระเป๋าด้วยอันนี้คือใส่หูฟังเหรอ อ๋อใส่เป็นอุปกรณ์อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ กระป๋องกระเป๋าด้านนั้นมีหมวกนะฮะ แหมมีอันนี้เป็นร้านน้ำร้านกาแฟ นี่ก็เป็นต้นแบบคริสต์มาสยักษ์ อยู่ตรงกลางห้างเลยนะทุกคน อันนี้ก็ร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟก็มีขายเนี่ยร้านอุ๊ยอันนี้เป็นน้ำผึ้งน่าเลยนะทุกคน เนี่ยเพื่อกายทานร้านทานดีนะครับเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่เขามีรสต่างๆรสชาติต่างๆเนี่ย ขิงโอ๊ตกระเทียมมะนาวโซดาถ้าใครสนใจก็ลองแบบแวะมากินได้นะฮะนี่บรรยากาศงานนะครับ ว้าว น่ารักมาก นี่เลยนะครับเซ็นทรัลพระรามเก้านะฮะพูดแบบจัดไฟแบบอลังการงานสร้างไฟด้านบนก็คือสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นแบบจุดที่มาถ่ายรูปมาถ่ายอะไรได้ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นประตูคล้ายๆประตู มหัศจรรย์เนาะสวยๆไงตรงนี้เนี่ยก็ให้ดูบรรยากาศเนี่ยนะเปิดเพลงดัง <laughs> เขาก็จะแบบฉลองนะ คริสต์มาสคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะสวยมาก อ่ะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูฝั่งทางนี้ต่อนะครับ ว่ามีอะไรอีกเนี่ยเขามีแบบว่าร้านขนมนะฮะมีขนมมีน้ำผึ้งมีอะไรเงี้ย อันนี้เป็นใส่ของดีเฮ้ยก็เป็นกระเป๋า เองเป็นกระเป๋าแบบ เหนือเหนือหน่อยเนาะ อุ้ยนี่ อ๋อเขามีแบบว่าหลายอย่างแต่เราว่ากินเราไม่ไหวแล้ววันนี้เราก็ไปกินกาแฟมาแล้วนะทุกคน ถ้าเรากินเยอะมันก็จะไม่ไหวแล้วนะ เนี่ยแบบน่ากินจังเลยเนาะ หลายอย่าง แล้วด้านนู้นก็มีกาแฟกาแฟใส่แบบน้ำมะนาวอะไรเงี้ยนะแบบหลากหลายมากมาย แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน แต่ว่าก็แบบน่าสนใจอยู่นะ อู้ นี่เป็นสุขภาพดีนะครับกับที่ลำยงลำไย เนี่ยนะฮะบรรยากาศอันนี้มาดูด้านนี้ ดูสวยมากเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าร้านเขาก็จะ มีอีกเยอะแยะเลยนะครับ นี่ต่างชาติชอบมากเลยนะของที่แบบว่าเป็นแบบเป็นสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะด้านนี้มีนี่นี่นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋า กันน้ำนะครับ สามารถเอาไปแบบดำน้องดำน้ำได้เนาะ นี่ด้านนี้โอ้ยด้านนี้มีอะไรเอ่ยด้านนี้ก็ร้านเดียวกันนะนะร้านทันดี เนี่ยเขามีน้ำอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดู อุ้ย <laughs> เป็นน้ำมะพร้าวเออน้ำน้ำแบบเลมอนสตรอเบอรี่เลมอนอะไรเงี้ยขิงผงเนี่ย มีแบบสับปะรดภูแลมีน้ำสับปะรดภูแล แล้วก็ใส่ น้ำผึ้งดอกไม้ป่านะครับ หรือว่าจะเป็นกระเทียมดำโซดา ขิงขามอะไรเงี้ยนะ เป็นแบบเพื่อสุขภาพทั้งนั้นนะครับ คือด้านนี้มีแบบ พิซซ่านะฮะ ร้านกาแฟ ส่วนมากก็จะ feel นี่เนาะ feel แบบว่าออก ออกแคมป์ ร้านกาแฟ แล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็ของกิน อันนี้คือแบบพาทุกคนเดินดูบรรยากาศเฉยๆนะพอดีแบบว่าเราก็มาเดินเล่นๆนะ แล้วก็มาจับ เจอบรรยากาศงานสวยๆ ก็พาทุกคนเดินดู เดี๋ยวรอเพื่อนมาเลิกงานแล้วก็มาเดินเล่นที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ อันนี้คือเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้นี่เห็นนะ ทั่วห้างเขาก็จะแบบมีการตกแต่งบรรยากาศอะไรสวยงาม เนี่ยเห็นนะ น่ารักดี เดี๋ยวไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแบบร้านค้านี่ขายดอกมงดอกไม้ก็มีนะ ไหนลองดูด้านนี้สิเนาะนี่ไงเขามีแบบขายดอกไม้ด้วยนะ ใครถ้าใครมาก็คือแวะมาซื้อดอกไม้ได้เนี่ยเห็นไหมมีดอกไม้มีสามสิบห้าบาทมีต้นไม้ฟอกอากาศห้ากระถางหนึ่งร้อยบาทนะครับอยู่นี่นะชื่อร้านนะฮะอยู่ด้านบน นี่ สวยงามหรือว่าจะเป็นเครื่องประดังประดับอ๋ออันนี้เขามีแบบว่าเป็นร้านกาแฟเมื่อสักครู่ที่เราผ่านมา แต่ว่าร้านเครื่องดื่มก็ไม่ไหวแล้ว เสื้อผ้าลดราคาเสื้อผ้าลดราคา อ๋อช่วงนี้ธันวาแล้วเนาะเสื้อผ้าก็มีลดลงราคากันบ้างนะ มีบรรยากาศนะครับเอาเดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านในอ๋อมีเต็นท์ขายด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เต็นท์นะฮะ หกพันเก้าหรือสามพันสี่ หกพันเก้าหรือสามพันสี่เนี่ยมีเป็นลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมีเก้าอี้นี่เก้าเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เวลานี้แบบได้รับความนิยมจากต่างชาติอยู่นะอ่ะเดี๋ยวพามาเดินดูด้านนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงเบาๆคลอเมื่อสักครู่โอ้โหเมื่อสักครู่ดังมากอะแต่ว่าตอนนี้แบบปิดละก็จะเบาๆแล้วคนก็จะมาให้การต้อนรับมากเลยสำหรับการ <laughs> ถ่ายรูปตรงบริเวณด้านนี้นะเพราะว่ามันสวยนะเห็นไหมเห็นนะ บรรยากาศมันดีนี่ ด้านในมันสวยไงเห็นนะ เขาก็ถ่ายรูปกัน สวยดี ทุกคน ประมาณนี้แหละ ว้า บรรยากาศร้านของกินอะไรต่างๆนานานะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ โอ้ สวยงาม ไปหากินอะไรดีนะ work อยู่ ว้าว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 